บอยพี่น้อง มันอีหยังนี่ ตำขนมเส้น ไก่ย่าง ดอกไม้บอยพี่น้องเอ้ยบ่มีผักกินกินดอกไม้เอาเนาะพี่น้องมันเลิศสะเมนเต็นเลยหิมะไปที่นี่มาลุยน้ำกันเพีย นม นมอหย่างกับเพิ่นนม <laughs> นมแก้วยาแก้วหลวงบอกสิว่าพี่เราถึกหิมะไปที่นี่มามามาลุยมาลุยมาลุยพี่น้อง ตำขนมเส้นดอกไม้ดอกกุหลาบสีขาวเลิศสะเมนแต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 นเจ้พี่น้อง วันนี้กับพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่โอ้ยเลิศสะเมนแตนเลยมากินมันอหย่างนี้ส้มตำว่าเป็นส้มตำตำขนมเส้นตำขนมเส้นใส่อันนี่แหละใส่ถาดนี่แหละตำถาดขนมเส้นแล้วก็มีไก่มีไก่แล้วก็มีดอกกุหลาบขอมอบดอกไม้ในสวน ในสวนยายชมพู่นะ ให้เธอได้ชื่นใจ อะไรสมัยตอนนี้เป็นไง ไม่มีอะไรกินกินดอกไม้เนี่ยเอามันถึงจะผู้จบผู้งามหิมะมาที่นี่มันลุยมามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาโซยออกมาโซย มาโซยตำขนมจีนกับยายชมพู่กับดอกกุหลาบสดในสวนหลังบ้าน <laughs> เชียร์เท่านี้กับพี่น้องสุขูสู้ คนดื่มนมเยอะๆจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดูแลกระดูกแคลเซียมนะคะเธอ นี่เห็นไหมดื่มนมเหมือนยายชมพูเห็นไหมจะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์เห็นไหมไหมไหมอืมจะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนยายชมพู ดื่มนมลงมีแห้งท้องยาวหิว พี่น้องเอ้ย ลุยบัดที่นี่ ลุย โอ้ยเปิดพระอกกับพ่อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะเธอ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเจ้านะเธอข้าวเหนียวข้าวเหนียวเจ๊เบิง ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอีหลีโรนี่ไม่เป็นข้าวเจ้าเนี่ย แล้วที่นี่ลุยพี่น้องเอ้ยเคยกินว่าอันตำขนมเส้นกับข้าวเหนียว มาเคยกับหิมะมาเบิ่งเนี่ยสิพูดสิกินให้เบิ่งว่ามันสิแซ่บซ้ำไหน อย่าลืมแอดไลน์ทักขอความมาซื้อลอตเตอรี่น้ำยาชมพู่ในเด้อเหลืออยู่สิบชุดอืมเหลืออยู่สิบชุดเนี่ยหิมะหิมะมาซื้อน้ำกันสิบชุดไม่อยู่ชุดอันชุดสี่ใบกับชุดสามใบ มันละเลิศพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอว่างน้ำเข่ากันเห็นบ่ ขนมเส้นมันเส้นยาวไง อันใบเดียวขายหมดแล้ว ใบเดียวขายหมดได้หลายมือแล้วบัดนี้มีหวยชุดหวยชุดสามใบ ชุดสี่ใบเหลือเท่านั้นล่ะเหลืออันหวยชุดเหลืออยู่สามชุดมาเหลืออยู่สามชุดแล้วก็หวยอัน หวยชุดสี่ใบเหลืออยู่เท่าไหร่เหลืออยู่ เจ็ดเหลืออยู่เจ็ดชุดเหลืออยู่เจ็ดชุดเห็นไหมเห็นไหมมาซื้อน้ำกัน อืม อืมอืม อุ้ยหนังหนัง มันเป็นหนังกลางแปลงในหนังไก่ อืม มันเลย บักพริกบักพริก ดอกกุหลาบคุยแล้วสิ อืม อืม อืมแซ่บ ผู้ใดมีดอกกุหลาบอยู่เฮียนนะ เมื่อกี้กระดอกฮุงแล้ว แต่ต้องเป็นดอกกุหลาบที่เขาปลูกเองเด้อย่าไปซื้ออยู่ตามตลาดมากินเด้อเพราะอย่างว่าย่านเพิ่นฉีดยา คันเขาปลูกเองเขาไม่ได้ฉีดยาไงมันเป็นธรรมชาติไงมันบ่มีพิษมีภัยไง ถ้าเขาไปซื้ออยู่ตลาดยามากินเด้อ แบบว่าย่านเพิ่นแบบว่าย่านเพิ่นฉีดยาสินะอืมบ่ เกสรมันอืมมันนี่อันนี้ปลูกอยู่ในสวนเนี่ยนี่ปลูกอยู่ในสวนกินได้เพราะแบบว่าปลอดสารพิษไง สวนตัวเองไง อืม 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 ผ่ามันใส่นั่น ผ่าเต็มมือเสร็จปาก มันแซ่บ เคยกินบ่ บ่เคยกับหิมะกินน้ำยาสพูนี่หนังไก่ อืม อืมไม่เลย อืม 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 แซ่บ เป็นตาหนายอืม อืม เลิศ อืม อืม ดอกกุหลาบมันหลายครับ เต็มสวนอยู่ เต็มสวนหลังบ้านอยู่ดอกกุหลาบแม่โบ้มเลยสิมันแต่เลย เดี๋ยวจักมือนึงอันสิเก็บดอกอันนี้ก็ล่ะ ดอกอัน ดอกอันนั้นไหม ดอกโน้นเนาะ ดอกกล้วยไม้ไม่กินให้เบิ่งเนาะ อืม อืมเน่าครับ เน่าเลยหรอ แซ่บ อืมเหรอ อืม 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 เลิศ มันแต่เลย หานิ้วสิบนิ้วว่าซ้ำ มันแซ่บเนาะ อืม